ลำดับต่อไปจะเป็นการ ลอฟท์บิวท์ FunBall รุ่นอายุ 9 ปี รอบชิงที่ 3 ระหว่างทีม ไก่น้อยเทศบาลเจริญศิลป์ พบ เลดเพย์อะคาเดมี่ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ไก่น้อยเจริญศิลป์ มาในชุดสีแดง ส่วนเลดเพย์อะคาเดมี่มาในชุด ทองกลม
จับเข่าจับเข่าหน้ากระดานสีแดง ต้นเข่าอยู่กลางอยู่กลางงู จับเข่าน้ำมูขยายแถวออก ไอ้ชวนมานี่ชวนมานี่ เห็นไหม เร็วมาเร็วไอ้ลูกน้องเร็ว เร็วแม่ รีบมารอชุดก่อน
เอาแล้วครับ เรามาดูครับใครจะได้ที่ 3 ครับ หลังจากคู่นี้ครับรอบชิงชนะเลิศ <laughs> จะเปลี่ยนฝั่งบ่
ใครเล่นใครเล่นคอเตอร์ใครเล่นลูก เขาเล่นเหรอ
เอาแล้วครับ และ เปยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูว่ายังไงยังดี เรียบร้อยครับโอ้โห ไปแล้วครับ เลดเพย์คาเดมี่ครับนำไปแล้วครับ
สมาธิต่อสมาธิ
ประมาณ5 วิครับเมื่อกี้ครับ
สิงหาเข้าไปเคลียร์บอลเลย
กำแพง
ไม่เป็นไรครับเวลายังเหลือเยอะครับ
เข้าไป
กำแพง อย่าลืมสมาธิดีๆ
เข้าไปเคลียร์เล่นเข้าไปเคลียร์เล่นเข้าไปเคลียร์มอเตอร์
ดูครับ
เดิน
ไก่น้อยไก่น้อย4 4 4ไก่น้อยส่งมา ลูกนี้ เลดเพยังดูต่อเนื่องครับ ไก่น้อยว่ายังไงไก่น้อยสกัดไป
ได้ไหมเจ้านายเห็นไหมเจ้านาย ช่วยเลย
ไก่น้อย ไก่
ช่วยบอล
น้อย10 10 10 10ยังไก่น้อยได้บอลไก่น้อยได้บอลยัง
เหมือนเดิม
ไม่ออกไปแล้ว
กวิน
เลดเพได้ไง
แบ็คขวากวินแบ็คขวาดูเลยตำแหน่งตัวเองกวิน
เลดเพได้ทุ่ม เลดเพทุ่มมาแล้วยังไม่ทันไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อยมาไก่น้อยมายังไม่ผ่าน69 69ว่าไง69ยิงลูกนี้โอ้ยเฉียวเสาไปก่อนนิดเดียวครับ โอ้โหออกข้างนิดเดียว
เวลาเกมรับดูคู่ลูกเวลาเกมรับเอาคู่ รับเอาคู่เลยนะครับอย่าว่างอย่าว่างอย่าเอาตัวเองว่างนะครับเข้าคู่
ไก่น้อยได้ลูกตั้งเตะ
หั่นพร้อมนะ
ไก่น้อยว่ายังไง
สิงหาแล้วบอลสิงหา
ไก่น้อยโยนมาแล้วยังไม่ผ่าน69 69 69ไปเอง69ส่งออกไป จากซ้ายของเลเพยังไม่ผ่านครับ ไก่น้อยได้สวนกลับไก่น้อยโยนออกมาว่ายังไง
เจ้านายเจ้านายให้เพื่อนเลยลูกเพื่อนมาเลย
ยังครับเลเพได้ทุ่มบอล เลเพ113 113ทุ่มมาแล้ว42 42 42โอ้โหเปลี่ยนไปเล่นหน้าครับตอนนี้42ครับ จากกองหลังครับไปเล่นหน้าครับ
ข้างในข้างใน ขยับบีหั่นขยับช่วยด้วยหั่น
เลเพได้ทุ่มบอล
เข้าไปเอาบอลดิลูก
ไก่น้อยไก่น้อยสวนกลับขึ้นมายังไม่ผ่าน113 113ได้บอล113 113ว่าไง โยนออกไป53 53ยิงลูกนี้ โอ้เฉียวเสาไปนิดเดียวครับประมาณ5 เมตร
กวินเข้าหาบอลเร็วๆลูก
เจ้านายถ้าไม่มีมุมก็ให้เพื่อนมาลูกฝากมาก่อน
มีทางขยับตัวเองหน่อยขยับกับเขาหน่อย
เจ้าติว เจ้าติว ว่ายังไงไก่น้อยตอนนี้บุกมาครับเลเพ ได้บอลเลเพ69 69 69ยังผ่านพัตเตอร์4 4ไก่น้อย4ไก่น้อยไปไง4ไก่น้อยไปเอง4ไก่น้อยคนเดียว4ไก่น้อย ลูกนี้บังบอลดีครับ40
เข้มไม่ต้องเติมหลายเข้มมานี่
40 เลเพ40เลเพทุ่มมา47 47 47ไปคนเดียวไปเองลูกนี้ออกไป
กวิน อย่ามั่วดิตำแหน่ง
ไก่น้อย ไก่น้อยทุ่มมาแล้วพัตเตอร์ยังได้บอล ลูกนี้
บอลจังหวะแรกคุณไม่ได้
แฮนด์บอล บอลโดนมือครับ
กระเวนนู่น
สกิปนิดเดียว113 113เลเพโยนออกมา69 69ว่าไง69 69ยังไม่ผ่าน69ได้บอล69เอาละครับไก่น้อยต้องเล่นเร็วไก่น้อยต้องการตีเสมอไก่น้อยต้องเล่นเร็วแล้ว ไก่น้อยว่ายังไงไก่น้อยทุ่มมายังครับยัง ผู้ละ3 ตัว รับสบาย ต้นข้าว ต้นข้าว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 โยนลอยองลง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 มาแล้วว่ายังไงว่ายังไงลูกนี้ลูกนี้ว่ายังไงอุ้ยปล่อยออกไป ถ้าตรงประตูนี่เรียบร้อยครับ
ตังเดินหาเขาดิลูกกัน กวินถอยดู
113
กวินถอยอีก
โยนออกไป ว่ายังไงครับลูกนี้53 53 53เลเพเลเพเลเพไปเองเลเพคนเดียวเลเพไปเดียว53 53แล้วไง53ส่งมา69 69ยังไม่ทัน69ส่งมา40 40ไปแล้วไก่น้อยไก่น้อยไปเอง9 9 9 9 9 9 9 9 9 9ไม่ทัน113ครับ เอาแล้ว ไก่น้อยจะได้ใจเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าครับ เอาแล้ว9 9
เอาคู่คุณ
9ไก่น้อย9ไก่น้อยไก่น้อยว่ายังไงส่งมา4 4 4 4ลูกนี้ว่ายังไง4 9 9 9ยิงเข้าไปแล้วครับข้างตะข่ายครับ
มีตังดูคู่
ติวถอยลูกยิง
เอาแล้ว113
ปกปก
กวินมาดิกวินมาดิ
113เลเพ
สิงหา
113โยนไปยังไม่ผ่าน ไก่น้อยได้บอลไก่น้อยจุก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 ดูดูดูนักกีฬาดูนักกีฬาดูนักกีฬาอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะดูนักกีฬาครับจุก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  ต้อง save นักกีฬาครับ เล่นนี้ต้อง save ครับต้อง save ครับ
คุณ ถ้าเกิดตอนนี้โยนมันติดเข้าใจไหมกับปกครองก็ได้
ไม่เป็นไรครับนักกีฬารุ่นนี้แข็งแกร่งครับต้อง save นักกีฬาครับ
ไม่ต้องยาวตลอด
โตมาเป็นผู้ใหญ่แน่นอนครับ
เอาน้องกระโดดหน่อยพี่ผู้ชายเอาน้องกระโดดหน่อย
เจ้านาย
หนึ่งสองหนึ่งสอง กระโดดไม่ร้องหนึ่งสองกระโดดให้โค้ชตามโค้ชอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโดดอีกอึ๊บ อึ๊บ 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 อึ๊บโอเคยกแขนขึ้น ยกแขนยกแขน
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาครับส่งบอลกลับคืนครับเยี่ยมครับน้ำใจของนักกีฬาครับเล่นต่อครับ
ยกแขนขึ้นเหมือนเดิม
เลเพเลเพ69 69 69ว่าไง69ส่งไป53 53 53ว่าไง53กันซ้ายปล่อยบอลออกไป เอาละครับไก่น้อยไก่น้อยต้องเล่นเลยไก่น้อยแล้วยังไงไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อยทุ่มมาแล้วเลเพเลเพมาแล้ว4-2 4-2 4-2ยิง มาครับสวยงามจริงครับเติมใส่ครับตรงนี้
กล้วย กล้วยไม่เป็นไรกล้วยเอาไง
นิดเดียวครับ4-2เกือบดังครับโยนออกมาแล้ว
เอาหาบอล
ไก่น้อยไก่น้อยมายังไงลูกนี้ปล่อยบอลออกไป1-1-3 1-1-3มายังไง1-3เลเพ 1-1-3เลเพทุ่มบอลมาแล้ว ยังได้ครับไก่น้อยไก่น้อยส่งกันขึ้นมา4-2 4-2ไปแล้วครับการใช้4-2 4-2มาไง4-2ยิง4-2 4-2ได้บอล5-3 5-3ยิง ลูกนี้ออกไปแล้วครับ ลูกนี้ว่ายังไงครับ ลูกนี้ออกไปก่อนแล้วครับ เลเพได้ทุ่มบอล เลเพทุ่มมาไก่น้อยไก่น้อยสกัดไป โดยเจ้าติวครับหมายเลข10
เจ้านายขุนน่ะ
1-1-3ครับ1-1-3เลเพเลเพทุ่มบอลมาแล้วสกัดไป
เดี๋ยว
1-1-3ครับ
โคตรเบิ้งข้างหลัง
1-1-3 1-1-3เลเพส่งมา5-3 5-3 5-3ยิงโอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับ4-2ไม่ทันครับลูกนี้ ไม่เข้าใจกันครับ9 9ต้องเล่นเร็วครับ9ไก่น้อยต้องเล่นเร็วแล้วต้องการลูกตีเสมอครับ
เอานะเดินนะเดินเดิน
ไก่น้อยไก่น้อยทุ่มมาทุ่มมายังไม่ผ่านไม่ผ่านเร็วเร็วเร็ว21 21ถึงมาแต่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 หรือ10 6 6 6 6 6ครับยังไม่ผ่าน1-1-3 1-1-3ไปเอง1-3เลเพเลเพโยนมาแล้ว4-2 4-2 4-2มา4-2 4-2ยังไม่ผ่านครับ4-2 4-2 4-2ยังได้บอล4-2ทุ่มมาลูกนี้ยิงโอ้ยเป็นลูกซับโตเอาแล้วต้นข้าว super save ครับเอาแล้วเหนียวครับต้นข้าวครับ ตัวใหญ่ครับ หันหน้ามานี่เต็มๆครับ ใหญ่จริงครับต้นข้าว
ดีขึ้นไหม สองคนก่อนดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ได้ทุ่มแล้วได้ทุ่มแล้ว
ลูกนี้ออกไป
ฉวยโอกาสหน่อย
1-1-3 เลเพ เลเพเลเพว่าง่ายเลเพทุ่มออกมาแล้ว ไก่น้อยได้บอลไก่น้อย9 9 9 9 9 9ไม่ทัน40 40 40เลเพ40เลเพส่งมา4-2 4-2 4-2ยังไม่ทันยังได้บอล ลูกนี้ฟาว ดูนักกีฬาด้วยครับเข้าสนามเลยครับ ดูนักกีฬาเลย อุ้ยยิง เฉียวเสาไปครับ
ขุนมีใจหน่อย หาเกมรับลูกเกมรับ
เข้มดึงขึ้นมาดิเข้มดึงมาเลย
เจ้าติว
ขุนแถวขุนอ่ะ
เท
ขุ
ไก่น้อย
นดึงขึ้นมา
โยนออกมาไม่ทัน1 1 1 1 1 1 1ยังได้บอล1 1 1 1 1 1
ไล่บอลลูกไล่บอล กินที่บอล
1 1 3 1 1 3โยนออกมา5 3 5 3ยังไงยังไม่ทันเจ้าติวสกัดเอาไว้
เดี๋ยวถอยหลังยาว
ตรงนี้ฟาว
เฮ้ย ไม่เข้าหาบอลแล้วจะมาหยุดทำไงไม่เข้าหาบอลล่ะ
เอาใหม่ดิขุนเอาใหม่ดิลูกฟังดีๆ
เอาละครับ69ยังไม่ทัน69ได้มาที่ครั้งยิงตรงนี้โอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ5 เมตรครับ
กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดยังไง
เอาแล้วไก่น้อยต้องเล่นเร็วครับ
พร้อมนะพร้อมนะ
การแข่งขันในครึ่งแรกครับ2-0
เก็บบอลมาเร็ว
ลงไปเลย เล่นกลางนี่
ลูกนี้เรียบร้อยครับ
ติวมึงใส่ไว้ได้ติว
ไปแล้วครับเลเพยังไม่ทัน ไก่น้อยไก่น้อยส่งออกมาแล้ว8 8 8 8 8 8 8ไก่น้อย ยังไม่ผ่าน5 3 5 3 2 มา1 1 1 1 1ยังไม่ผ่านครับเจ้าตีสกัดไป หมดเวลาในการแข่งขันขึ้นเลยครับ
มาลูกมามาเร็วดื่มน้ำก่อนเร็ว มาเร็วๆมานี่มานี่มานี่
และมาดูการแก้เกมของทั้งสองทีมครับ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงดิเดี๋ยวเอ้ยเขาเอาให้
ไก่น้อยต้องเข้า